คุณเบื่อหรือเปล่ากับการที่ชนะบ่อยจนเกินไป วันนี้เราขอเสนอ Brown บราริต้ามือฉมัง วันนี้เราจะมารีวิว Ranger โคตรกระจอกโคตรเกลือของตู้สุ่มกัน คุณเบื่อใช่ไหมครับ กับการที่เล่นกี่ตาก็ชนะ เล่น พี วี พี ก็ชนะ มีตัวเก่งเกินไป วันนี้เราก็ต้องขอเสนอ Ranger Brown บราริต้า ด้วย damage ถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี เปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุ แล้วก็ความสามารถในการหยุดยั้งยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูถึง แปด วินาที ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนั้น แปด วินาที ด้วยความเก่งของบาบาริต้ามือฉมังยังไม่หมดเพียงแค่นี้ บาบาริต้ามือฉมังเป็นสายว่องไว ใช้แร่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ระยะยืนที่โคตรไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไอสัตว์ใกล้กว่าโตโร่อีกไอเหี้ย โดยความเป็นบาบาริต้าทำให้เดินก็ช้า skill ก็ไกล ทะลุอมตะก็ไม่มี เอาไปใส่ในทีมก็ทำหาอะไรบ่ได้เลย แตกนั่นไง อัวว่าแล้ว เราจะไปลองที่กระดาน สี่ร้อย เราจะมาเห็นประสิทธิภาพของ Ranger ธาตุไฟตัวนี้กัน เราจะมีแท้งเป็นมูน ซึ่งเป็นตัวที่ไม่มี damage และมีบาบาริต้าที่ยืนแม่งใกล้ยิ่งกว่าแท้งอีกไอ้สัตว์โจมตีแค่ตัวหน้าตัวหลังก็ตีไม่ถึง และที่สำคัญนั่นก็คือ ยืนโคตรใกล้ใกล้ยิ่งกว่าแท้งอีกไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูพูดไปแล้วนี่ ก็ขอกราบเรียนท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง ที่เกียร์ของผมนั้นอาจจะไม่เจ๋ง ไม่ดีพอ หรือไม่ครู ผมก็ขอกราบอภัย ก็เพราะว่าคนปกติที่ไหนเขาจะเอาเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวมาได้ง่ายๆวะไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่มีตังค์เติมแล้วเว้ยไอ้เหี้ยอยากไปเห็นคนมีเกียร์เจ็ดดาวแปดดาวอัดเต็มก็ไปดูช่องอื่นนู่นไอ้สัตว์ เพราะงั้นช่องนี้เลยรีวิวแบบยถากรรมหมายถึงรีวิวแบบจริงใจที่เกียร์คนปกตินั้นจะมีใส่ได้ ไม่ใช่ในส่วนค่า stat พลังนั้นก็ไม่มีอะไรมาก อยู่ในระดับต่ำพลังชีวิตก็ต่ำพลังป้องกันก็ต่ำเหี้ยทุกอย่างแม่งต่ำหมดแม้แต่ความเร็วในการเคลื่อนที่มึงยังต่ำเลยสัตว์ระยะยืนแม่งก็ใกล้ยิ่งกว่าแทงอีกไอ้เหี้ยถ้ามึงเป็น carry นี่มึงสอบตกนะบ้านมึงสี่ยืนนำหน้าแทงอ่ะใครสั่งใครสอนมึงวะ แต่เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับ ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้มันจะไม่มีประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของมันนั่นก็คือ เอาไว้เก็บสะสมแล้วก็ย่อยทิ้งแค่นั้นแหละ มึงไม่ใช่แทง จะยืนนำหน้าเขาหาพ่อมึงเหรอ มึงไม่ใช่แทงไอ้สัตว์ จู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 อย่าลืมสิครับ ตัวนี้นั้นยังมีร่าง hyper ที่เพิ่มความสามารถอย่าง ขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธอีกทำให้ตัวนี้ก็ยังกากเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากหรอกผมแค่อยากจะทำให้คลิปนี้ดูยาวขึ้นอ่ะ ไปไปเอามันไปย่อยทิ้งเลย